สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม Maxker Channel วันนี้พี่แม็กจะมาทำจรวดลูกโป่งครับผม ไปชมกันอุปกรณ์มีดังนี้ เทป เชือก ลูกโป่ง หลอด ขั้นตอนแรกก็ต้องใส่เชือกไว้ในหลอดครับผม ไปไป ทะลุแล้ว นี่หน้าต่างอย่างนี้ครับผม ไปกันขั้นตอนนี้เอาเชือกผูกต้นไม้กัน แล้วไปผูกกับอีกต้นหนึ่งไป บ้านใครไม่มีต้นไม้นะครับผมผูกกับฝาผนังหรือว่าเป็นเสาของบ้านก็ได้นะครับผมให้มันตึงๆมันก็ได้แล้ว เอาลูกโป่งใหญ่พอประมาณครับผม พอ ดึงเทปประมาณ 3 นิ้วนะครับ เพื่อที่จะแปะลูกโป่งไว้กับหลอด แปะเทปกันเลยครับผม ได้แล้ว ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอย ไป ใครดูจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่แม็กด้วยครับผม